ความเดิมตอนที่แล้ว อาชาได้เดินทางมาถึงที่น้ำตกเพื่อหาดอกไม้วิเศษตามที่พญามดบอก เขามองหาทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่พบดอกไม้เลย
นะ เธอคิดว่าเขาจะหาเจอไหมนะ ไม่รู้สิฟูจิ
อาชามองเห็นกบตัวอ้วนเขียวๆนั่งบนก้อนหินอย่างสุขสบาย กำลังเคี้ยวแมลงตุ้ยๆ อาชาถามกบด้วยความหวัง
สวัสดีเจ้ากบ เจ้าเห็นดอกไม้วิเศษที่อยู่แถวนี้บ้างไหม
กบมองอาชาด้วยสายตาเบื่อๆ ก่อนจะพูดเสียงแหบ
ดอกไม้นั่นแหละข้ารู้ว่าอยู่ที่ไหน
เจ้ารู้จริงเหรอ
รู้สิ ดอกไม้นั่นอยู่ใต้น้ำ
ทำไมมันถึงอยู่ใต้น้ำล่ะ เราเจ้ากบช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
เอ๊ะใช่แล้ว ถ้าอยากได้ดอกไม้วิเศษ ไปหาน้ำผึ้งมาแลกกับฉันกันสิ
อาชามองหน้ากบอย่างมีความหวัง อาชาเดินมาถึงรังผึ้ง หวังจะเอาน้ำผึ้งอย่างเงียบๆ แต่ยังไม่ทันได้แตะรัง ผึ้งน้อยบินกรูออกมาเต็มรัง
โอ๊ย
อย่ามายุ่งกับบ้านฉันนะ
โอ๊ย ขอโทษครับ ผมแค่อยากได้น้ำผึ้งเล็กน้อยเอง
อาชากุมแขนที่โดนต่อย
โอ๊ย เจ็บชะมัดเลย ผมเพียงต้องการน้ำผึ้งแค่เล็กน้อย เพื่อเอาไปแลกกับดอกไม้วิเศษที่เจ้ากบน่ะ
หัวหน้าผึ้งเริ่มใจอ่อน
อืมดอกไม้วิเศษเหรอ เอาไปเถอะ ฉันไม่ต้องการดอกไม้นั่นหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ ผมต้องใช้น้ำผึ้งไปให้เจ้ากบ แล้วเจ้ากบจะเอาดอกไม้วิเศษให้กับผมฮะ
อ๋อ งั้นเอาน้ำผึ้งไปเถอะ แต่คราวหน้ามือเบาๆหน่อยนะ
อาชากลับมาที่น้ำตกพร้อมกับน้ำผึ้ง
เจ้ากบเจ้ากบ ผมเอาน้ำผึ้งมาให้แล้วครับ เจ้ากบครับ ผมเอาน้ำผึ้งมาให้แล้วครับ
เจ้ากบกระโดดโลดเต้นดีใจเหมือนเด็กได้ของเล่น
ขอบใจมาก ฉันจะได้กินขนมหวานสักที รอแป๊บนึงนะ ฉันจะดำน้ำไปเก็บมาให้
เจ้ากบรีบพุ่งลงไปในน้ำทันที เจ้ากบโผล่ขึ้นมาจากน้ำ
นี่ไง เอาไปซะ ฉันต้องไปกินน้ำผึ้งแล้ว
ขอบคุณมากๆนะครับเจ้ากบ ขอให้อร่อยกับน้ำผึ้งนะครับ
อาชาดีใจมากที่ได้ดอกไม้วิเศษแล้ว อาชาเดินลุยป่าอย่างมุ่งมั่น มือกำดอกไม้วิเศษแน่น จู่ๆก็มีผีเสื้อปีกใหญ่โฉบเข้ามา บินวนรอบๆอาชาเหมือนกำลังสำรวจ
ฮัลโหล ดอกไม้นั่นน่ะ นายไปขโมยมาจากไหนหรอ
อาชาตกใจนิดหน่อยก่อนจะยิ้มออกมา
เออ เออ สวัสดี ผมชื่ออาชา ผมไม่ได้ขโมยนะ ผมได้มาจากเจ้ากบ เจ้ากบ อืม ตานั่นเอาอีกแล้วเหรอ กินน้ำผึ้งจนพุงป่องแล้วล่ะสิ
ผีเสื้อหลงไหลในความหอมของดอกไม้วิเศษ
ฉันขอได้ไหม ฉันอยากได้ดอกไม้วิเศษนี้จังเลย เอ่อ พญามด บอกให้ผมเอาดอกไม้วิเศษนี้ มาให้ผีเสื้อนำทาง เพื่อตามหาสมบัติของโจรสลัด
ผีเสื้อบินวนรอบอาชา แล้วหยุดคิดชั่วครู่
ฉันนี่แหละ ผีเสื้อนำทาง อืม สมบัติของโจรสลัดเหรอ ฟังดูน่าสนใจดีนะ
ผีเสื้อนำทางคิดหนัก เพราะรู้ว่าในถ้ำสมบัติของโจรสลัดนั้นน่ากลัวมาก เลยคิดที่จะต่อรองกับอาชา
แค่นี้เองเหรอ นายมีอะไรที่ เอ่อ สนุกกว่านี้ไหม เอ๊ะ นี่มันดอกไม้วิเศษเชียวนะ มันหายากมากๆ ผีเสื้อตัวไหนก็อยากได้ทั้งนั้น อืม หอมดีแฮะ แต่ยังไม่พอ เอาล่ะ ผมจะเล่าเรื่องพญามดให้ฟัง แล้วเธอช่วยนำทางผมไปยังถ้ำโจรสลัดได้ไหม <laughs> ตกลง ดอกไม้กับเรื่องพญามดก็พอได้นะ เอาเถอะ ฉันจะพานายไป แต่ถ้าเล่าไม่สนุก ฉันจะบินกลับไปเลยนะ
อาชายิ้มด้วยความโล่งใจ
ผมเล่าเรื่องสนุกสุดๆเลยแหละ ไปกันเถอะ
ผีเสื้อบินนำทางเข้าไปในป่าลึก ขณะที่อาชาเดินตามไปด้วยความหวัง เรื่องราวของอาชาและการตามหาสมบัติของโจรสลัดยังคงดำเนินต่อไป ความลับของป่าวิเศษรอคอยให้เขาค้นหา
กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ